สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าส์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีพูค่ะ
ช่วงเอกภพครับ
ช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะนี่เลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนนะฮะลดเร็วลงไวต้องโซโซโนนะฮะลดน้ำหนักยังไงก็ต้องมีตัวช่วยออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีไม่ออกก็ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมครับเพราะเรามีตัวช่วยชื่อโซโซโนนะฮะคิดค้นโดยสองแม่ลูกนะฮะพี่ขวัญพี่ลมหลินและก็น้องต่อ ร้อยกว่าโลยังลดเหลือหกสิบกิโลได้คุณก็ต้องทำได้นะฮะใส่สารสกัดที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐอเมริกาเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีนะฮะนั่นก็คือซินไบโอติกในซินไบโอติกมีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกจะไปทำงานเคลือบลำไส้ดึงเฉพาะที่ใช้งานอันไหนไม่ใช้งานขับออกไป กรองอีกชั้นหนึ่งด้วยสารสกัดจากกระบองเพชรนะคุณผู้ชมนะฮะแป้งไขมันน้ำตาลกรองไว้นะฮะดึงเฉพาะที่ใช้งานอันไหนที่ไม่ใช้งานก็ต้องกำจัดออกไปนะฮะ วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ครับจัดเลยครับหนึ่งกล่องปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวันนี้ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่งกล่องเท่านั้นนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้เลยที่ไลน์แอดด้านล่างนี้นะครับโซโซโนไทยแลนด์นะครับแล้วก็สแกนคิวอาร์โค้ดด้านล่างได้เลยส่วนพี่ขวัญเองบอกว่ามีวิธีลดนะครับควบคู่การปรับอาหารด้วยถ้าใครสนใจก็อย่าลืมและกันติดต่อได้ที่พี่ขวัญพิรมหลินนะครับ
อ่านะฮะอ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงมันจะบันเทิงไหมล่ะช่วงนี้ไม่ค่อยมีข่าวบันเทิงมีแต่คนบันเทิงโดนรวบนะช่วงนี้นะคะ
เออนะฮะอ่ะเริ่มต้นกันเลยนะฮะก็คิดว่าน่าจะเอี่ยวแล้วล่ะงานนี้กับ ดีเจแมนและคุณใบเตยนะครับบอกไม่รอดปมเอี่ยว Forex-3D นั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงอย่างมากเลยหลังจากที่นางเอกสาวชื่อดังอย่างพิ้งกี้สาวิกาเมื่อวานนี้นะครับพร้อมคุณแม่และก็พี่ชายเนี่ยนะครับถูกส่งตัวเข้าเรือนจำหลังตกเป็นจำเลยในคดีหลอกลงทุนซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศ Forex-3D นะครับโดยนะครับมีจำเลยอื่นรวมทั้งหมดเนี่ยสิบเก้า คนด้วยกัน
ฮะ
ซึ่งศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับเนื่องจากเกรงว่าจะหลบหนีและก็ควบคุมตัวนะครับเข้าเรือนจำเลยซึ่งนอกจากพิงกี้แล้วนะครับยังมีจำเลยอีกสองคนนะฮะประกอบอาชีพนักแสดงนะก็คือนะครับทางด้านของดีเจแมนแล้วก็ใบเตยนะฮะล่าสุดเองเนี่ยนะครับตรวจพยานหลักฐานนะฮะคิดน่าจะว่าเป็นพยานหลักฐานคดีหลอกลงทุนแชร์
ค่ะ
Forex-3D นะครับ
ค่ะ
เห็นสมควรนะครับดำเนินคดีกับผู้ต้องหาอีกสิบหกคนในจำนวนนี้มีดีเจแมนแล้วก็คุณใบเตยอย่างที่บอกกันไปนะครับ งานนี้เองเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าเห็นว่ายังมี
ออกหมายจับแล้วค่ะเมื่อเช้า
ออกหมายจับ
อ่าข่าวอาชญากรรมออกแล้วแล้วก็หลายเพจลงวางเรียบร้อยแล้วนะคะว่าออกหมายจับแล้วค่ะ
แล้วยังมีศิลปินอีกหลายคนนะ
สองคนนั้นไม่ดัง
เพราะว่า อ่า
สองคนนั้นได้เห็นรูปแล้วไม่รู้จักแต่ว่าน่าจะเป็นนักแสดงเบอร์สามเบอร์สี่แล้วก็มีนายแบบซึ่งก็เป็นนายแบบไม่ได้ดังอะไรมาก
อ่า อ่า ครับ
นะคะ
แต่ก็มีดีเจแมนกับใบเตยเนี่ย
นะ มีดีเจแมนกับใบเตยเนี่ยโดนแล้วนะคะออกหมายจับแล้ว
อืมแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะคือคดีหลอกลงทุน Forex-3D นะฮะ ดี เอส ไอ ได้มีการแยกสำนวนการสอบสวนพิเศษนะครับเป็นคดีหนึ่งต่อเนื่องหรือเกี่ยวพันกับคดีพิเศษด้วยนะฮะโดยมีผู้เกี่ยวข้องนะครับเป็นบุคคลใกล้ชิดกับนายอภิรักษ์และก็กลุ่มดารานักร้องในความผิดตามนี้คุณผู้ชมความผิดตามพรบการฟอกเงินพศ
ฮะ
สองพัน พันห้าร้อยสี่สิบสอง
ค่ะ
เบื้องต้นนะครับมีบุคคลเนี่ยถูกแจ้งข้อหาฟอกเงินไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ราย ในจำนวนนี้มีกลุ่มดารานักแสดงเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งเราก็เห็นไปแล้วเมื่อวาน คนแรกคือคุณพีเก้คนที่กลุ่มที่สองคือวันนี้คุณใบเตยกับดีเจแมนนะครับ
ดีเจแมน
อ่า
อัยการออกหมายอัยการอัยการสั่งแล้วค่ะนะคะเพราะว่ามันเป็นคดีพิเศษของ
ครับ
ดี เอส ไอ
อืม
นะคะพอดีเพื่อนเขาอยู่อาชญากรรมเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องรีบไปทำข่าวเขาบอกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ อืม อืม
คืออ่าไอ้ Forex ทรี ดี เนี่ยมันหลายปีแล้วนะคะอภิรักษ์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นผัวเป็นผัวคนคนหนึ่งชื่อยายจอย
อืม
พี่จอยเนี่ยพี่เต๋าก็เคยคุยสายพี่จอยเขาเคยเป็นแฟนกับอภิรักษ์
อืม
อภิรักษ์เนี่ยเขาเป็นเด็กดอย
ครับ
เป็นเด็กดอย แล้วก็เป็นคนที่มีหัวการค้า
อืม
เป็นคนที่แบบว่าสามารถที่จะ เอาเงินมาเท่านี้แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเงินได้แบบว่า
มหาศาล
มหาศาล
เออ
ยืมเงินแสนเปลี่ยนเป็นเงินล้านได้เลยภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงนะฮะอภิรักษ์เคยไปออกรายการรายการหนึ่ง
อืม ครับ อืม
ช่องตรงหน้าปากซอยเรา
อืม
รายการนั้นเขาให้ออกนะครับสัมภาษณ์อุ้ยเป็นชีวิตชีวิตเขาเลยนะมาเป็นเด็กดอยทำไมอยู่ๆก็แบบทำศัลยกรรมเยอะเพราะว่าเขาอยากจะหล่อ
อืม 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 อืม
แล้วก็ เขาก็เป็นแฟนกับยายจอยยายจอยที่เป็นกระเทยนะคะตอนนี้เขาคงเลิกคบกันไปแล้วนะคะ
ครับ ครับ
แล้วเสร็จทีนี้เนี่ย เขาก็มาทำ Forex เนี่ยแหละทำ Forex ทรี ดี
อือหือ
นะ Forex ทรี ดี เนี่ยก็หมายความว่าร่วมลงทุน
อืม
บอกให้คนไทยเนี่ยบางคนเนี่ยที่แบบน้องๆพี่ๆหลายๆคนเนี่ย มาเขาเรียกว่ามามาเทรดนะฮะมาเทรดเงินนะคะ
อืม
Forex ทรี ดี เนี่ยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลกำไรตอบแทน โห หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งในโลกความจริงมันเป็นไปไม่ได้
อืม
ถ้าเกิดเราจะพูดกันแบบตรงๆมันก็เล่นกับความโลภของมนุษย์
อืม
นั่นนะฮะคนเขาก็ให้เงินมาแต่ก็เอาไปเล่นบางส่วน
อืม
บางส่วนก็เก็บเงียบหายไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีการปันผล
อืม
นะฮะหรืออาจจะปันผลในช่วงแรก ช่วงหลังก็ไม่มีการปันผลที่นี้เรื่องนี้เนี่ยมันก็ถูกร้องเรียนโดยทนายรณรงค์แก้วเพชร
ครับ
ร้องไปที่ ดี เอส ไอนะฮะให้เป็นเป็นคดีเป็นคดีที่แบบว่า
อืม
คดีเอ่อเขาเรียกว่าคดี คดีที่ มันมีผู้เสียหายหลายคน
เออ
นะครับเพราะว่ามันมีผู้เสียหายประมาณ สองพัน กว่าคน
ครับ
สองพัน เนาะ สองพัน กว่าคนแล้วก็ยอดความเสียหายเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
เยอะเลยแหละ
สองหมื่นห้าพัน ผู้เสียหายประมาณ เก้าพัน กว่าคน
ครับ
เก้าพัน นะไม่ใช่ สองพัน เก้าพัน กว่าคนก็เกือบหมื่นคน
อืม
แล้วก็ยอดเงินประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทเกือบเกือบนะคะเกือบเกือบ
อืม
สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่างกันแค่ไม่กี่ร้อยล้านนี่แหละค่ะนะฮะ แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะก็ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานก็ตกใจนะคะว่าพิงกี้เนี่ยเขาก็ไม่เคยหนีนะฮะแต่ว่า
อืม อืม
เขาเนี่ยก็คือพิงกี้กับแม่เนี่ยนะฮะพิงกี้กับแม่เนี่ย เห็นเขาว่านะว่ารายชื่อเนี่ยก็คือเป็นรองประธานแล้วก็เป็นรองประธานบริษัทเพราะพี่ชายเขาเป็นรองประธาน
อืม อืม
ต่อจากต่อจากเนี่ยอธิวัฒน์เนี่ยใช่ไหม
อภิรักษ์
อภิรักษ์เนี่ยเออโกธิกอะไรเนี่ยนะฮะ
อืม
นั่นแหละค่ะแล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยพี่ชายเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อ
ครับ
นะคะแล้วก็พอพอเสร็จปั๊บ พิงกี้กับแม่เนี่ยก็เป็นรองเพราะว่าเป็นจำเลยจำเลยระดับต้นๆเลยนะ
อืม อืม
สุดท้ายเนี่ย ดี เอส ไอ อัยการเสร็จปั๊บเขามองเลยว่าผิดจริง
ครับ
เขาก็เลยออกหมายนะฮะเรียกไปแล้วก็ไม่ให้ไม่ให้การประกันตัว
อืม อืม
เพราะว่ามันเป็นคดีที่แบบว่าฉ้อโกงประชาชน
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยโทษมันหนักมันเหมือนคดีแม่มณีอ่ะ
ครับ
นะคะชม้อยทิพโสมณีอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยฉ้อโกงประชาชน
อืม อืม
โทษเนี่ยจำคุกเนี่ยสูงสุดก็คือยี่สิบปี
ครับ
ยี่สิบปีนะคะคดีนี้นะคะเพราะว่ามันต่างกรรมต่างวาระ แล้วคนไปแจ้งความเนี่ยมันมันมีจำนวนเกินหลายหลายหลายพันคน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันติดกันยี่สิบปีเพราะว่าไปกฎหมายเนี่ยเขาให้ติดแค่ยี่สิบปี ทีนี้เนี่ยก็เมื่อเช้า โต๊ะอาชญากรรมหนังสือพิมพ์ชื่อดังแห่งหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรีบไปทำข่าวเพราะว่าออกหมายจับแล้ว
ครับ
นะคะออกหมายจับดีเจแมนกับใบเตยอาสยาม
อืม
นะคะ ก็ก็เดี๋ยวก็มาดูกันว่าเขาจะยังไงต่อไปเพราะตอนแรกดีเจแมนก็เคยไปให้ปากคำกับทาง ดี เอส ไอ หลายครั้งแล้วนะ
ครับ
แต่ก็ปฏิเสธนะครับบอกว่าเขาจ้างเป็นพรีเซนเตอร์บ้างไปรับฟังเฉยๆนู่นนี่นั่นนะคะ
อืม เออ
แต่ทีนี้เนี่ยนะฮะเวลาคนเวลาเขาจะสมัครอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องมีคนดังมาสมัคร
อืม ครับ
ถ้าไม่มีคนดังมาสมัครเนี่ยคนก็ไม่เชื่อ
อืม
เขาใช้ชื่อเสียงความโด่งดังเนี่ยนะฮะในเรื่องของการไปล่อหลอกคน
ชักจูง
ชักจูงคน
อืม
ว่าเฮ้ยขนาดระดับนางเอกยังทำเลย
เออ
นักร้องซุปเปอร์สตาร์ยังทำเลย
เราต้องปลอดภัยแน่นอน
เอาต้องปลอดภัย
เราต้องได้คุ้มค่าแน่นอนไม่ถูกโกง
ต้องคุ้มค่าแน่นอน หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอทำแล้วกลับกลายเป็นว่าไปเชิดเงินเขาหมดเลยไง
เออ
เรื่องนี้ก็ไปถึงอัยการไปถึงตำรวจนะคะก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกันอย่างที่บอกนะคะมันต่างกรรมต่างวาระเพราะฉะนั้นเนี่ยคนยิ่งแจ้งเยอะโอกาสที่จะติดคุกก็มีสูง
ครับ
คนยิ่งแจ้งเยอะโอกาสติดยี่สิบปีก็มีสูงค่ะนะคะ
อืมนะครับก็เดี๋ยวต้องแต่แต่จะมีกลุ่มดาราศิลปินอีกไหมอ่ะ
ไม่มีค่อยดังมันเป็นศิลปินแบบว่าเบอร์สามเบอร์สี่
เหรอ ไม่มีก็ก็เป็นกลุ่มนั้นไป
นายแบบก็นายแบบหน้าตาดีแต่ไม่ใช่เรารู้จัก
ครับแต่ที่
เห็นหน้าแล้วไม่รู้จัก
อ่า อ่าแต่ที่ดังๆก็จะเนี่ยแหละกลุ่มสองกลุ่ม
เอาดังสุดมันก็ต้องเป็นพิงกี้กับแม่
อ่า
พิงกี้แม่แล้วใบเตยกับแม่อย่างเงี้ยดังเป็นคนดัง
อ่า ครับ
ดารานักร้องหลายคนเนี่ยนะคะรวยไม่มีที่มาที่ไป
อืม
ดารานักร้องหลายคนเนี่ยนะคะอยู่ๆก็อวดรวยขับรถหรูดูแพง
อืม อืม
นะคะคุณสงสัยไหมครับว่าเขาทำอาชีพอะไรเขาไม่เคยให้เราเห็นเลยว่าเขาทำมาหารับประทานอะไร
อืม
อยู่ๆก็มีพอสขับอยู่ๆก็มีรถยุโรปขับอยู่ๆก็บินไปนั่นไปนู่นไปนี่
อืม อืม อืม
อยู่ๆก็ซื้อบ้านราคาละสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบล้าน
ครับ
ทั้งๆที่เศรษฐกิจตอนนี้จะตายกันทั้งประเทศแล้ว
อืม
เงินก็เฟ้อ งานก็ตกนะคะของก็แพงเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเงินมาจากไหน
อืม
เออนั่นแหละค่ะคิดง่ายๆค่ะ
ครับ
นะคะสองอย่างค่ะ ขายตัวจะมีคนเลี้ยงกับทำธุรกิจผิดกฎหมายค่ะ
ครับโอเคนะครับ
อืม นะคะ
อ่ะคุณผู้ชมครับก็พ่วงกับกระแสของคุณพิ้งกี้สาวิกาด้วยแล้วกันนะฮะชาวเน็ตมีการวิเคราะห์คุณแม่อ่าลายกินรีนะฮะละครอาถรรพ์สี่ปีเขาว่ากันแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าลายกินรีเนี่ยเป็นละครอาถรรพ์สี่ปียังไงทำไมยังถ่ายทำไม่เสร็จเริ่มจากที่คุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์ผู้กำกับเนี่ยนะฮะก็เกิดการเส้นเลือดสมองตีบนะฮะทางด้านของอีกหนึ่งศิลปินที่อยู่ในเรื่องนี้ก็คือคุณเหมก็เสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ ฆ่าตัวตาย
อ่า
ยิงตัวตายตรงรามอินทราเนี่ยอ่า
ใช่แบบเดียวกับตัวละครที่ต้องแสดงเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับคุณตั๊กบงกชก็เกิดการถอนตัวออกไปจากละครเรื่องนี้
ค่ะ
นะฮะลูกชายของคุณเจี๊ยบก็มาฆ่าตัวตาย
คุณเกียบกาญจนาภรณ์ปลอดภัย
ตอนเมษายนอืมครับแล้วก็ล่าสุดนะครับคุณพิงกี้ที่มารับบทแทนคุณตั๊กเนี่ยก็เกิดคดีอย่างที่เราเห็นเมื่อวานที่ผ่านมา
ใช่ไหม คดี Forex-3D
ครับคราวนี้คนคอมเมนต์ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นอาถรรพ์อะไรยังไงหรือเปล่านะครับแล้วก็บอก
ตั้งแต่ผู้กำกับ
เออ
ยันนักแสดง
ใช่ครับบอกว่าบางคนบอกว่ากรรมค่ะกรรมผลของการกระทำไม่ใช่เหรอบางคนบอกว่าถ่ายเสร็จตั้งแต่กุมภาแล้วค่ะนะฮะแล้วก็มีคิวออกอากาศเนี่ยเดือนตุลาคมนี้ส่วนบทพิงกี้เนี่ยก็มีนิดเดียวออกแค่ไม่กี่ฉากนะฮะแล้วก็ไม่มีอาถรรพ์แต่เป็นกรรมที่เกิดจากการกระทำนะฮะบางคนบอกว่าบทประพันธ์เนี่ยท้าวสะเอวมองแล้วเกี่ยวอะไรกับครูนะฮะ
อืมนะคะ
เออ
คือถามว่าเป็นอาถรรพ์มันถ้าเกิดคนที่เขาเชื่อเรื่องอาถรรพ์เรื่องบาปบุญคุณโทษเนี่ยเขาก็โยงได้
ครับ เออ
แต่ถ้าคนไม่เชื่อเขาก็จะมองว่ามันไม่เกี่ยวกัน
อืม
แต่ในไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวนะคะคุณผู้ชมหนังต่างประเทศเนี่ยมันก็มีนะคะ
อืม
คือตายกันทั้งเรื่องเลย
อืม
นะคะมันเคยมีการจัดอันดับนะคะมีหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เป็นรูปเด็กนั่งอยู่หน้าทีวีอ่ะ
อืม
เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่เป็นผีจะมาเอามาจากทีวีอ่ะนะคะเขาบอกตายกันยกเรื่องแล้วนะคะ
อืม อืม
ตั้งแต่ดารานำ
อืม
ยันนักแสดงตัวประกอบที่ตายกันหมดเลยนะคะ
ครับ
เขาก็เชื่อเรื่องของฝรั่งเขายังเชื่อเรื่องอาถรรพ์นะ
อืม
ฝรั่งเขาเชื่อเรื่องอาถรรพ์นะคะเขาขนาดฝรั่งเขาเป็นคนที่แบบว่าสบายๆไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องผีเรื่องสางแต่สุดท้ายเรื่องนี้เขาเชื่อเรื่องอาถรรพ์
ครับ เออ ครับ
นักแสดงหลายเรื่องใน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 หนังภาพยนตร์เรื่องนี้ตายไปเกือบหมดแล้วแล้วรวมทั้งทีมงงทีมงานด้วย
อืม ครับ
นะคะแล้วมีบางเรื่องเนี่ยอันนั้นตายเพราะว่าเป็นหนังสมัยโบราณหนังถ่ายสมัยแบบว่าไม่ได้ขาวดำนะครับเป็นภาพสีนี่แหละค่ะแต่น่าจะประมาณยุคประมาณ
อืม อืม
หกสิบ เจ็ดสิบ
ครับ
เป็นหนังเกี่ยวกับคาวบอยนะคะก็คือคนที่ไปถ่ายทั้งหมดเนี่ยก็เป็นมะเร็งตายเกือบหมด
อืม ครับ
เพราะไอ้ทะเลทรายที่ไปถ่ายเนี่ยมันเป็นทะเลทรายที่ทดลองระเบิดนิวเคลียร์แล้วไปในช่วงที่เขาหลังทดลองซึ่งเขาไม่ให้เข้าไปแต่ว่าอีผู้กำกับเนี่ยก็พาคนเข้าไป
อืม อืม อืม
สุดท้ายก็ไปสู่สารไอสารกัมมันตภาพรังสี
ครับ
ทำให้นักแสดงหลายคนเนี่ยที่ล้มป่วยในฉากแต่ละคนเนี่ยก็ทยอยตายกันไป
ครับ
รวมทั้งผู้กำกับด้วย
เออ
นะครับเพราะว่าไปสูดเอาสารกัมมันตภาพรังสีเพราะทะเลทรายอันนั้นมันเป็นทะเลทรายที่เขาเพิ่งทดลองระเบิดระเบิดปรมาณูหรือนิวเคลียร์ในยุคนู้นนะคะอืม
โอเคครับอืม
นั่นแหละค่ะเขาเชื่อกันนะคะ
ครับ
ส่วนคนไทยเราก็ต้องเชื่อนะคะว่ามันเป็นอาถรรพ์ไหมสำหรับพี่ๆเชื่อ
ครับ ครับ
มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ตายไปตายไปครึ่งเรื่องแล้วนะคะบุปผาราตรีภาคแรกนะ
อืม
เอาภาคแรกก่อน
อืม
ภาคแรก
อืม
ภาคแรกอ่าไอ้ไอ้นะชื่ออะไรนะที่เล่นกับพี่เด๋อที่อยู่กับพี่เด๋อชื่ออะไรนะ
โอ้โหจำไม่ได้แล้วภาคหนึ่งเลยเหรอ
ที่เล่นเป็นเออภาคแรกเลยอะนะคะคือน้องพลอยกับอ่ากฤษศรีภูมิมันยังอยู่นะคะแต่ว่า
อืม ครับอืม
ชื่ออะไรอะ ที่เล่นที่เล่นเป็นคนเก็บจานพาพา อาหารไปเสิร์ฟอะ จำจำไม่ได้แล้วนะคะเขาตายไงเป็นโรคกากาหลังแอ่นไง
อ่ะแล้วเกิดอะไรอ่ะเล่ามาเลยเออ ครับ
กาหลังแอ่นแล้วก็เอ่อนักแสดงส่วนใหญ่ในเรื่องเนี่ยตายเกือบหมดแล้ว
อืม
ตั้งแต่คนที่เล่นเป็นเฮ่งเจียก็ตาย
อืม อืม
คนที่เล่นเป็นเจสี่ก็ตายเป็นมะเร็ง
อืม
คือทั้งอพาร์ตเมนต์เนี่ยเหลือแค่พลอยกับกิจอย่างเดียวแล้วนะคะนอกนั้นตายกันหมดแล้ว
อืม เออ ครับ
บุปผาราตรีแต่ว่าไม่เกี่ยวกันนะคะเพราะว่าอันนั้นเขาตายเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บแล้วหนังมันนานแล้ว
ครับ
ไม่เกี่ยวกันนะคะแต่ว่าพี่เต๋อก็นั่งนับอยู่เฮ้ย
อืม
พี่เหี่ยวฟ้าอย่างเงี้ยเออก็ตาย
อืม อืม
นะคะภาคสองเนี่ยครับตายเยอะเหมือนกันนะคะตายกันไปเยอะมากเลยอะนะคะอืมแต่ว่าภาคแรกตายเยอะสุด
อืม ครับ อืม
ถ้าเปิดออกมาเนี่ยเราจะได้เห็นว่าอดีตนักแสดงหลายคนที่แบบเราชื่นชอบเนี่ยเขาเสียชีวิตแต่ว่าเขาเสียจากมะเร็งบ้างล่ะ
อืม
เสียจากโรคปอดเสียจากการประสบอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะบุพาราตรีภาคแรกนะคะแต่ว่านักแสดงนำยังไม่เป็นอะไรนะคะอืมนะคะ
อืมอืม ครับอืมโอเค นะฮะอ่ะ
ค่ะนะคะ
เดี๋ยวพักเบรกกันดีกว่าช่วงนี้คุณแม่
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะผลิตภัณฑ์โซโซโน่นะฮะลดเร็วลงไวต้องโซโซโน่คุณผู้ชมยังไงก็ต้องมีตัวช่วยร้อยโลยังเหลือหกสิบโลได้ต้องต่อต้องทำได้คุณผู้ชมก็ต้องทำได้นะคะสารสกัดเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีนะคะนั่นก็คือซินไบโอติกซินไบโอติกมันต้องมีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกนะคุณผู้ชมนะฮะสองตัวนี้เนี่ยจะไปทำงานในเรื่องของการคัดสรรสารอาหารที่จะเข้ามาในร่างกายของเราอันไหนที่มันเกินความจำเป็นก็ขับออกไปอันไหนที่มันดีต่อสุขภาพเขาก็ดึงไว้ใช้นะคะและกรองอีกชั้นหนึ่งสารสกัดจากกระบองเพชรนะฮะแป้งไขมันน้ำตาลต้องกรองไว้ให้ดีนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะเกิดเบาหวานความดัน
ครับ อืม
น้องต่อร้อยโลยังเหลือหกสิบโลได้คุณก็ต้องทำได้ค่ะ
ครับอ่ะงานนี้นะฮะลดราคาเลยโปรโมชั่นวันนี้จาก
ฮะ
หนึ่ง กล่องนะฮะราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเลยครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่ ไลน์แอดด้านล่างโซโซโนไทยแลนด์หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยบ่ายกว่าพี่ลมหลีดนะจ๊ะ
พักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ